พระองค์เจ้าข้าพระบิดาในเช้าวันนี้ลุกเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาอ่านและเข้ามาใคร่ครวญศึกษาพระวจนะคำของพระองค์ร่วมกัน ขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญาและความเข้าใจให้กับเรา เบิกตาเบิกใจเบิกหูของเราออกเพื่อที่เมื่อเราได้ยินได้ฟังพระคำของพระองค์เมื่อเราอ่านพระคำของพระองค์ ถ้อยคำของพระองค์จะตกลงไปในใจของเราถ้อยคำของพระองค์จะเสริมสร้างชีวิต ความเชื่อของเรา ลักษณะชีวิตของเราให้เติบโตอยู่ในวิถีอยู่ในทางของพระองค์ประทานสติปัญญาความเข้าใจและที่เราจะสามารถมีหัวใจที่ถูกต้องในการนำพระคำของพระองค์มา ใช้มาปฏิบัติที่เราจะไม่ได้ปฏิเสธหรือหันหลังให้กับหลักการความจริงของพระองค์แต่ให้ความจริงของพระองค์เข้ามาเป็นมาตรฐานเป็นแบบอย่างชีวิตของเราเราอธิษฐานขอมอบเวลาในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระธรรมอพยพบทที่31พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าดูสิเราได้ออกชื่อเบซาเลล ผู้เป็นบุตรอุรีผู้เป็นบุตรเฮอแห่งเผ่ายูดาห์และให้เขาประกอบด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือให้เขามีสติปัญญาความเข้าใจและความรู้ในวิชาการทุกอย่าง จะได้คิดออกแบบอย่างประณีตในการทำเครื่องทองคำเงินและทองสำริด เจียระไนพลอยต่างๆสำหรับฝังในกระเปาะและแกะสลักไม้ได้คือประกอบวิชาการทุกอย่างและดูเถิดเราได้ตั้งผู้ช่วยอีกคนหนึ่ง ชื่อ โอโฮลีอับบุตร อาหิสมักแห่งเผ่าดานและได้ให้สมรรถภาพแก่คนทั้งปวงที่มีฝีมือเพื่อเขาจะได้ทำสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งเจ้าไว้นั้น คือเต็นท์นัดพบหีบพระโอวาทและพระที่นั่งกรุณาซึ่งอยู่บนหีบพระโอวาทและเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับเต็นท์โต๊ะสำหรับเครื่องใช้สำหรับโต๊ะ คันประทีปวิสุทธิ์กับเครื่องใช้สำหรับคันประทีปและแท่นเครื่องหอมแท่นเครื่องเผาบูชากับเครื่องใช้ประจำแท่นขันกับพานรองเสื้อยศเย็บด้วยฝีมือประณีตคือเสื้อยศอันบริสุทธิ์ของอาโรนปุโรหิตและเสื้อยศของบุตรของเขาเพื่อจะได้สวมปฏิบัติในตำแหน่งปุโรหิตและน้ำมันเจิมสำหรับเครื่องหอมสำหรับสถานและน้ำมันเจิมกับเครื่องหอมสำหรับสถานศักดิ์สิทธิ์ ที่เราบัญชาเจ้านั้นให้เขากระทำตามทุกประการ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงสั่งชนชาติอิสราเอลว่าเจ้าทั้งหลายจงรักษาวันสะบาโตของเราไว้เพราะนี่จะเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับเจ้าตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้าเพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราคือพระเจ้าผู้ได้กระทำเจ้าให้บริสุทธิ์ เหตุฉะนี้เจ้าทั้งหลายจงรักษาวันสะบาโตไว้เพราะเป็นวันบริสุทธิ์สำหรับเจ้าผู้ใดกระทำให้วันนั้นเป็นมลทินจะต้องถูกลงโทษถึงตายถ้าผู้ใดทำการงานในวันนั้นผู้นั้นต้องถูกกำจัดออกเสียจากพรรคพวกของตนจงทำงานแต่ในกำหนด6วันแต่ในวันที่7เป็นวันสะบาโตเป็นวันหยุดพักสงบเป็นวันบริสุทธิ์แด่พระเจ้าผู้ใดทำงานในวันนั้นต้องถูกลงโทษถึงตาย เหตุฉะนี้ชนชาติอิสราเอลจึงถือวันสะบาโตตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเขาเป็นพันธสัญญาเนืองนิตย์เป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับชนชาติอิสราเอลว่าใน6วันพระเจ้าได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกแต่ในวันที่7พระองค์ได้ทรงงดการงานไว้และได้ทรงหย่อนพระทัยในวันนั้นเมื่อพระองค์ตรัสแก่โมเสสบนภูเขาซีนายเสร็จแล้วพระองค์ได้ประทานแผ่นพระโอวาท2แผ่นเป็นแผ่นศิลาจารึกด้วยนิ้วพระหัตถ์ของพระเจ้า เอเมน โอเคครับพวกเรามาแบ่งปันกันหน่อยครับ โอเคนะครับก็เรามาดูพระคำวันนี้ด้วยกันนะครับก็ นะประเด็น แรกนะครับเกี่ยวเราจะเห็นว่า เหมือนที่แมรี่บอกนะครับว่า เราได้เห็นพระลักษณะของพระเจ้านะฮะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ที่ไม่ใช่เป็นเหมือนว่าเป็นแค่สั่ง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 แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าเราจะทำยังไงเราจะทำได้ไหมนะถ้าเปรียบเสมือนเจ้านายก็คือเป็นเจ้านายที่ใส่ใจพวกเรานะเป็นเจ้านายที่ มีการจัดเตรียมมีการสนับสนุนให้กับพวกเรานะครับนะ เมื่อพระเจ้าสั่งโมเสสนะหลังจากบอกรายละเอียดไว้แล้วว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยสารพัดเยอะแยะมากมายเนี่ยหลังจากนั้นพระองค์ก็บอกว่าพระองค์ได้เตรียมคนที่จะมาช่วยนะคนที่จะมาทำนะสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้ให้กับโมเสสและพระองค์ได้เลือกคนนี้และพระองค์ได้ เจิมเขาให้มีสติปัญญาให้มีความเข้าใจนะเพื่อที่เขาจะสามารถ ทำได้นะนั่นคือพระลักษณะอย่างหนึ่งของพระเจ้าที่ พวกเราเองก็สามารถที่จะ มองได้สองด้านนะหนึ่งคือเราก็สามารถที่จะ มั่นใจและไว้วางใจนะว่าเวลาที่พระเจ้าสั่งหรือบอกอะไรเรานะให้เราทำอะไรเนี่ยพระองค์ก็จะจัดเตรียม หรือว่าพระองค์ก็จะสนับสนุนพวกเรานั่นเองนะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ย สั่งให้เราทำ เต็นท์สั่งให้เราทำเครื่องยศแต่เราไม่มีความสามารถนี่นานะ แม้เราไม่มีความสามารถแต่พระเจ้าก็ จะจัดเตรียมคนที่มีความสามารถที่จะทำได้นะมาให้กับเรามาช่วยเรานะครับหรือแม้แต่บางกรณีจะบอกว่าเหมือนที่บอกว่าถ้าเราไม่มีความสามารถแต่เราก็ขอนะแต่บางอย่างเราไม่เคยทำมาก่อนเราทำไม่ได้แต่เราก็สามารถขอได้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าเนี่ยความสามารถจริงๆนี้ มันก็ไม่ใช่ความสามารถที่ต้นแหล่งหรือว่าต้นตอเนี่ยเป็นเพราะว่า คนคนนั้นเก่งนะแต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงเลือกเขาแล้วก็ทรงเจิมเขาทรงให้ เขาประกอบไปด้วยพระวิญญาณทรงประกอบให้เขาประกอบไปด้วยสติปัญญาความเข้าใจต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเองแม้จะเป็น บางอย่างถ้าเกิดว่าพระเจ้าให้เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่มีความสามารถเราก็สามารถขอได้นะให้เราวางใจว่าเมื่อพระเจ้าสั่งให้เราทำแล้วเนี่ยแปลว่าพระองค์ ก็จะสนับสนุนเรานะเราก็จะมีความสามารถนั้นได้หรือพระองค์ก็จะจัดเตรียมคนจัดเตรียมทรัพยากรนะให้กับเราในการที่เราจะสามารถทำการงานนั้นของพระองค์ได้สำเร็จนะครับนั่นแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือ มุมที่เราจะ เลียนแบบพระลักษณะของพระองค์ใช่ไหมครับในการที่ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเป็น เหมือนเจ้านายหรือเป็นผู้สั่งงานที่ดีนะฮะถ้าหากเราจะสั่งงานใครนะไม่ใช่สั่งแล้วเราก็ โยนความรับผิดชอบให้เขาเลยนะเราไม่ได้สนใจว่าเขาจะทำได้หรือทำไม่ได้นะฮะเราก็ต้องเลียนแบบพระลักษณะของพระองค์นะว่าถ้าเรา ให้ใครทำอะไรสักอย่างเนี่ยเรามอบหมายการงานหรือว่าสั่งให้เขาทำอะไรเนี่ยเราเองก็ต้อง มีความใส่ใจนะเราเองก็ต้องคิดด้วยว่าเอ๊ะไอ้ที่สั่งไปเนี่ย ความสามารถเขาทำได้ไหมนะถ้าเขาหรือถ้าเขาทำได้ไม่ดีเราจะช่วยเหลือเขายังไงหรือถ้าเขาทำแล้ว ตรงนี้เขาอาจจะไม่เก่งนะเราอาจจะ ให้ใครมาช่วยเขาหรือเราจะสนับสนุนเราจะช่วยเหลือเขายังไงบ้างนะครับนั่นก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่เรา ก็เรียนรู้ได้นะว่าไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนที่สั่งอย่างเดียวแล้วเราไม่สนใจว่า คนคนนั้นจะทำได้ไหมนะนั่นก็เป็นความรักความเอาใจใส่อย่างหนึ่งนะที่เราสามารถแสดงออกได้นะครับนะแล้วเราก็เห็นอะไรอีกนะในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ นะเราเห็นถึง ในเรื่องของวันสะบาโตใช่ไหมครับวันสะบาโต ครั้งก่อนเราได้อ่านกันไปแล้ว วัตถุประสงค์อย่างหนึ่งคือวันสะบาโตนั้นคือเพื่อคนอื่นนะเป็นวันเพื่อที่พระเจ้ากำหนดเพื่อเราจะคิดถึงคนอื่นเพื่อเราจะได้สำแดงความเมตตากับคนอื่นนะมา อีกวัตถุประสงค์หนึ่งของตอนนี้ก็คือทำให้เราได้ระลึก ถึงพระองค์นะเพื่อที่เจ้าจะได้รู้ว่าเราคือพระเจ้าระลึกถึงพระองค์ในแง่ไหนในแง่ที่ผู้ได้กระทำเจ้าให้บริสุทธิ์นะวันนี้ อีกวันสะบาโตคือวันที่เรามาระลึกถึงพระเจ้าผู้ได้ทรงกระทำให้เราบริสุทธิ์นะถามว่าทุกวันนี้ก็คือวันที่เรามาระลึกถึงพระองค์นะมาระลึกถึงพระคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงไถ่เราทั้งหลายนะออกจากความตายไถ่เราทั้งหลายออกจากมลทินบาปพระองค์ได้ไถ่เราและกระทำให้เราบริสุทธิ์นะนั่นคือวันสะบาโตนะนั่นคือเหตุที่บอกว่าเราบอกว่าเป็นวันที่เรามาระลึกถึงพระเยซูได้นะฮะเป็นวันที่เราระลึกถึงพระเจ้านะว่าพระองค์ทรงแยกเราออกมาทรงไถ่เราออกมาและนั่นคือวันสะบาโต เป้าหมายวัตถุประสงค์ของวันสะบาโตนะเพราะฉะนั้นที่พวกเราบอกกันมาว่าเฮ้ยเพื่อที่เป็นวันที่เราได้มานมัสการพระเจ้ามาสรรเสริญพระองค์ก็ถูกต้องดีนะครับนะแล้วก็เหมือนที่ เวเลนิก้าบอกนะบอกว่านั่นแหละคือเราจะเห็นภาพว่าในยุคสมัยนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่วันวันเดียวนะแต่ว่าตลอดเวลาตลอดทุกวันตลอด24ชั่วโมงมันสามารถเป็นการที่เราระลึกถึงพระเจ้าได้นะนั่นก็เป็น หลักการที่เราได้อ่านกันไปนะ หลักใหญ่ๆก็มีแค่นั้นนะเดี๋ยวมาดูว่ามี อะไรย่อยกันอีกไหมนะมาดูข้อ2นะบอกว่าให้เขาประกอบด้วยพระวิญญาณของพระเจ้านะแล้วก็มีความเข้าใจความรู้ในวิชาการทุกอย่างจะได้คิดออกแบบอย่างประณีตในการทำเครื่องทองคำและ เงินและทองสำริดเจรไนพลอยต่างๆสำหรับฝัง นะในกระเป๋าและแกะสลักไม่ได้ประกอบด้วยวิชาการทุกอย่างต่างๆนะเราได้เห็นภาพของ กระบวนการการทำงานด้วยนะครับว่าเวลาที่จะทำงานเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยหนึ่งคือเราก็ต้องมีความเข้าใจเราก็ต้องมีความรู้ความชำนาญ ในเรื่องนั้นๆนะไม่ใช่บางทีแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวแต่อาจจะรวมถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกันด้วยนะครับนะเวลาที่ วันนี้คนนี้ที่พระเจ้าเจิมให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับ การทำสิ่งต่างๆที่มีเกี่ยวกับข้องกับความงามเกี่ยวกับศิลปะเนี่ยเขาก็มีความเข้าใจอย่างรอบด้านนะทั้งว่าจะ ทองคำเงินทองสำริดนะไม้เราเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้วัสดุมันแตกต่างกันเวลาที่จะทำเวลาที่จะประดิษฐ์ตกแต่งเนี่ยมันก็ต้องใช้ทักษะความรู้ความเข้าใจที่แตกต่างกันวัสดุที่แตกต่างกันแล้วก็ใช้ความร้อนต่างกันนะใช้บางอย่างไม้ก็ใช้ความร้อนไม่ได้หรือ ใช้ได้บางอย่างนะฮะเราก็เห็นว่า ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจแล้วเวลาทำงานเนี่ยก็บอกว่าจะได้คิดออกแบบอย่างประณีตนะฮะแปลว่าเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่จะทำงานนอกจากเมื่อเริ่มต้นด้วยมีการความรู้มีความเข้าใจแล้วก็ต้องมีการวางแผนด้วยนะมีการวางแผนมีการออกแบบ ว่าจะทำแบบไหนยังไงนะไม่ใช่ทำไปดุ่มๆเลยแล้วบอกว่าเดี๋ยวพระเจ้านำนะอันนี้ก็เป็น อีกข้อหนึ่งที่ถ้าหากเราคิดจะทำอะไรเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องมีการวางแผนมีการกำหนดนะแล้วแน่นอนว่าพระเจ้านำเรานะแต่เราก็ต้องมีเป้าหมายมีแนวทางนะในระหว่างในแผนงานถ้าเราวางไปแล้วเนี่ยแล้วพระเจ้าจะมาเปลี่ยนพระเจ้าจะมานำจะมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยโอเคเราก็ยอมกับพระเจ้าที่พระเจ้าจะเปลี่ยนแผนเราได้นะแต่ว่าเราต้องเป็นผู้ที่ริเริ่มเราต้องเป็นผู้ที่คิดนะครับเหมือนพระคำเองก็บอกว่าแผนงานและดวงความคิดมาจากมนุษย์แต่ว่าคำตอบจากลิ้นนั้นมาจากพระเจ้านะเพราะฉะนั้นเองเราก็เห็นว่าพระเจ้าเจิมให้เขามีสติปัญญามีความเข้าใจแล้วก็เป็นหน้าที่ของคนนั้นแหละที่จะคิดว่าเขาจะทำแบบไหนยังไงนะออกแบบอย่างประณีตก็ทำให้เห็นถึงความตั้งใจด้วยว่าเวลาทำเนี่ยเขาตั้งใจนะเขาใส่ใจนะไม่ได้ออกแบบส่งไปนะให้เสร็จนะพระเจ้าสั่งว่าแค่นี้อ่ะก็ทำเนี่ยได้แล้วตามที่พระเจ้าสั่งแต่ว่าคิดอย่างประณีตแปลว่าคิดอย่างละเอียดรอบคอบคิดอย่างตั้งใจให้มันออกมาดีออกมาสวยออกมาดีที่สุดนะนั่นคือภาพของการทำงานของคนที่พระเจ้าเลือกนะฮะเราก็สามารถ สะท้อนกลับมานะว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราแน่นอนเราเริ่มต้นจากการขอสติปัญญาขอความเข้าใจจากพระเจ้าหลังจากนั้นเรา ใช้สติปัญญาใช้ความรู้นะบางอย่างเราอาจจะศึกษาเพิ่มเติมเมื่อเรารู้เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็ต้องมีการคิดมีการวางแผนและมีความใส่ใจมีความตั้งใจนะในการทำอย่างดีอย่างประณีตนะฮะเราก็จะเห็นว่านั่นคือสิ่งหนึ่งและอีกสิ่งหนึ่งก็คือเราเห็นว่า แม้ว่าคนคนนั้นจะเก่งมากเลยนะมีสติปัญญาโอ้ทำได้สารพัดสิ่งแต่พระเจ้าก็ยังตั้งผู้ช่วยกับเขานะแล้วไม่ใช่แค่ผู้ช่วยเลยหลังจากนั้นก็ยังพูดถึงว่าคนอีกหลายคนนะทำให้เราเห็นภาพว่าและเป็นภาพว่า คือ การงาน หลายๆอย่างนะเราทำคนเดียวไม่ได้อะพระเจ้าไม่ใช่ว่าต้องการพระเอกคนเดียวมาโซโล่การงานของพระองค์นะแต่เป็นภาพที่เราก็ต้องทำร่วมกันนะการทำเป็นทีมการทำเป็น กันด้วยกันหลายๆคนนะมันก็ให้ผลดีกว่าการที่เราจะทำอยู่คนเดียวอยู่หัวเดียวกระเทียมลีบนะเราเก่งคนเดียวนะเราก็เก่งคนเดียวแล้วก็ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มากไม่ได้นะโดยเฉพาะการงานของพระเจ้าที่พระเจ้าปรารถนาเห็นการมีส่วนร่วมนะของ หรือว่าเหมือนจะเปรียบเทียบว่าเราทุกคนเป็นพระกายเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่แตกต่างกันนะเราเห็นว่าเป็นภาพของการทำงานร่วมกันนะทำงานกันไม่ใช่เป็นภาพของคนคนเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นอีกหลักการหนึ่งที่เราอาจจะเห็นนะว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าอันนี้เราเก่งเราทำได้แล้วเธอไม่ต้องมายุ่งนะบางทีมันก็จริงนั่นแหละ ในสิ่งที่เราเผชิญบางทีหลายคนมันก็มากความนะ <laughs> บางครั้งหลายทำกันหลายคนมันก็ถ้าเกิดไม่มีความเข้าใจกันถ้าไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะถ้ามีความขัดแย้งแล้วไม่ฟังกันและกันเนี่ยบางทีหลายคนมันก็หลายเรื่องมากคนก็มากความแบบที่สำนวนเขาว่ากันจริงๆนะแต่อย่างไรก็ดีเราก็ต้องเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทำหลายคนน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าแน่นอนแต่ว่าเราจะทำยังไงล่ะไอ้หลายคนนี้เราถึงจะไม่กลายเป็นหลายความเป็นเรื่องหลายคนปัญหาหลายอย่างนะแต่เป็นหลายคนที่จะสนับสนุนกันและกันที่จะเสริมสร้างกันและกันนะที่จะสามารถทำให้งานออกมาได้เป็นอย่างดีนะฮะนั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่เราอาจจะเรียนรู้แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ นะแค่นี้แหละครับวันนี้
สรรเสริญพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งที่พระองค์ทรงประทานลมหายใจให้เราแก่เราทุกๆคนพระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ทำให้เรานั้น อยากจะใกล้ชิดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้นอยากจะได้ยินพระสุเสียงของพระองค์อยากจะได้ยืนต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงชำระจิตใจจิตวิญญาณของเราแต่ละคนในเช้าวันนี้ให้สะอาดบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์เหมือนพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะพระองค์นั้นเต็มเปี่ยมไปด้วย พระ เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์พระบิดาเจ้า และขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างสารพัดที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาเพื่อเราทั้งหลายพระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับความรักอันมั่นคงของพระองค์พระบิดาเจ้าลูกเชื่อพระบิดาเจ้าค่ะผู้ใดที่ไว้วางใจในพระองค์พระองค์นั้นก็ทรงประทานทุกสิ่งสารพัดบนโลกใบนี้ให้แก่เขาพระบิดาเจ้าที่เขานั้นจะไม่กลัวกังวลในสิ่งใดๆพระบิดาเจ้าในเวลานี้ลูกระลึกถึงโกหลายพระบิดาเจ้าค่ะที่เขานั้น ต้องการงาน ที่เพื่อจะได้มีรายได้ของ เรากับพระองค์นั้นทรงประทานงานให้แก่โกหลายมากยิ่งขึ้นพระบิดาเจ้าข้าและให้โกหลายได้ไว้วางใจในพระองค์ที่โกหลายไม่ต้องกังวลในสิ่งใดๆพระบิดาเจ้าเมื่อถึงเวลาพระองค์จะทรงประทานสิ่งต่างๆให้แก่โกหลายและพระองค์จะทรงดูแลโกหลายอย่างมากขึ้นพระบิดาเจ้าและรวมชีวิตของพี่น้องของเราทุกๆคนด้วยบิดาเจ้าข้าไม่ว่าเขาขาดสิ่งใดก็พระองค์ทรงเติมเต็มในชีวิตของเขาพระบิดาเจ้าไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพความรักสติปัญญาพระบิดาเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงอวยพระพรเขาอย่างเต็มล้นพระบิดาเจ้าเมื่อเขา นั้นได้แสวงหาพระองค์เป็นอันดับแรกพระองค์ก็ทรงมอบให้แก่เขาพระองค์ก็ทรงดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะให้ชีวิตของเราได้เป็นเกลือและแสงสว่างต่อผู้อื่นพระบิดาเจ้าเมื่อเรารู้จักในการแจกจ่ายออกไปแล้วพระองค์ก็ทรงเพิ่มเติม
ฮาเลลูยา
สิ่งมากมายให้แก่เราพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะพระวจนะคำของพระองค์นั้นซึ่งมีชีวิต ต่อผู้ที่รับฟังผู้ที่ดำเนินชีวิตตามในพระวจนะคำของพระองค์ทุกตัวอักษรพระบิดาเจ้าให้เรานั้นได้อยู่ในทิศทางของพระองค์ให้เราได้เชื่อฟังในพระวจนะคำของพระองค์เพราะความจริงของพระองค์นั้นที่จะเอามาคาดเอวและอยู่แขวนคอในชีวิตของเราพระบิดาเจ้าค่ะที่เรานั้นจะยึดมั่นในพระคำของพระองค์และยึดมั่นในความจริงของพระองค์พระบิดาเจ้าเพราะไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยที่จะพลาดเราออกจากความรักของพระองค์ได้พระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าสำหรับชีวิตของเราในแต่ละคนในเช้าวันนี้พระบิดาเจ้าค่ะรวมทั้งพี่น้องที่ยังไม่ได้เข้ามาและพี่น้องที่มีความเจ็บป่วยในเวลานี้ด้วยบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงแตะต้องรักษาเขาและให้เขานั้นได้มีกำลังที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะนำชีวิตของเขานั้นที่จะ
ฮาเลลูยา
อยู่ในทิศทางของพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าทรงอวยพรชีวิตของเราอย่างมากมายในเช้าวันนี้ด้วยลูกสรรเสริญพระองค์อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าในเช้าวันนี้เอเมนค่ะ
ฮาเลลูยา
เอเมน
เอเมน
อาเมน